และผู้ประกอบการรายต่อไปเป็นเจ้าของธุรกิจแอปพลิเคชันร้านตัดผมบนมือถือ
สวัสดี Shark ทุกท่านนะครับ ผมธนาชัยไหลศรีครับ
ผมเอชนะโชติสวัสดิ์พิชัยโสภิตครับ
เราสองคนมาจากบริษัทคีนะครับ เราเป็น tech company นะครับ เราพัฒนาระบบปฏิบัติการชื่อว่า salonage นะครับ ที่จะมาใช้ในการบริหารจัดการร้านซาลอน และก็ธุรกิจความงามทุกประเภทนะครับ เน้นในการจัดเก็บประวัติข้อมูลลูกค้า แล้วก็การทำ ซี อาร์ เอ็ม เป็นหลักนะครับ ในปัจจุบันเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ เรื่องของ Database มีความสำคัญและความจำเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ร้านซาลอนที่จดทะเบียนกับกรมการค้ามีถึง หนึ่งแสนสองหมื่น แห่ง ทั้งนี้ยังไม่นับร้านซาลอนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะฮะ ในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยนะครับ จะมีร้านซาลอนหรือร้าน barber มากกว่า ห้า แห่ง เราประมาณการว่าโดยรวมนะฮะ น่าจะมีมากกว่า สองแสน แห่งทั่วประเทศ หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มูลค่าตลาดนะครับ อยู่ที่ หกหมื่น ล้านบาทต่อปี แต่ปัญหาของผู้ประกอบการเหล่านี้นะครับ ปัญหาหลักๆคือเขายังใช้วิธีเดิมๆในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ในการจดมือจดกระดาษ ฉะนั้นแล้วทางเราได้พัฒนาระบบปฏิบัติการ salonage ขึ้นมา เพื่อมาแก้ pain point ให้กับผู้ประกอบการ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถให้บริการลูกค้าได้รวดเร็วขึ้น ลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้ รวมไปถึงการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรามีแพ็กเกจที่เป็น free trial ให้กับผู้ประกอบการได้ทดลองใช้นะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อแพ็กเกจของเรา target ของเรานะครับ จะเป็นธุรกิจซาลอนที่อยู่ในระดับกลางกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เยอะที่สุด ณ ปัจจุบันเรามี subscribers หรือเป็น user ตัวจริงที่ใช้กับเรา ยี่สิบสาม ราย เราต้องการที่จะพัฒนา web-based ของเราให้เป็นแอปพลิเคชัน ต้องการสร้างให้เป็น พี โอ เอส นะครับ รวมถึงใช้ในส่วนของ Marketing เราจะมาขอทุนสนับสนุนจากทาง Shark เจ็ด ล้านนะครับ แลกกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แปลว่า business เราคือเก็บเงินจากร้านซาลอน
ครับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับพวกความงามครับ
เก็บเขายังไงครับผม
ผมเก็บรายปีครับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอนนี้ก็คือมีรายได้มาเท่าไหร่ สองแสนสาม เนอะ
ใช่ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้แล้วเขาใช้ทำอะไรได้บ้างครับ
เก็บข้อมูลของลูกค้าคิดคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับช่างที่ร้านในค่าคอมมิชชั่นหรือว่ารายได้ เรื่อง Stock Alert ต่างๆนะครับ รวมไปถึงจองช่างเลือกช่างออนไลน์ได้นะครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ salonage ได้เหมือนกัน ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยไม่ได้อยากติดช่าง จริงๆ ลูกค้าไม่ได้ติดช่าง แต่ลูกค้าติดผลลัพธ์
เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มรวมที่แบบคนเข้ามาแล้ว book หรืออะไรเป็นเป็นอย่างนั้นถูกไหม
อ๋อ คือในอนาคตนะครับ เราต้องการจะสร้างให้ซาลอนแต่ละที่เนี่ยไม่มองกันเองเป็นคู่แข่ง อย่างเช่นซาลอน A มี สาม สาขาใช่ไหมครับ ซาลอน B C D E F อาจจะไม่มีสาขานะครับ แต่ผมเนี่ยในฐานะเป็นลูกค้า บังเอิญว่าผมตัดประจำกับซาลอน A อยู่แล้ว แต่วันหนึ่งผมต้องการไปตัดผมแต่อยู่ในอีกที่หนึ่งซึ่งไม่มีสาขาของซาลอน A นะครับ แต่ผมเห็นป้ายเลยว่าซาลอน B เนี่ยมีโลโก้ที่บ่งบอกว่าใช้ระบบปฏิบัติการของ salonage ในการบริหารจัดการร้าน ผมแค่เดินเข้าไปบอกเบอร์โทรซาลอน B จะทราบข้อมูลหลังบ้านเลยว่าผมตัดผมครั้งสุดท้าย ผมเป็นลูกค้าของซาลอน A ตัดผมไปเนี่ยครั้งสุดท้ายทรงไหน
แล้วซาลอน A จะ happy ไหม
เราจะมี reward ให้ครับ
อ๋อ
นะฮะซาลอน A แทนที่จะไปเสียให้กับซาลอน C D E F ซึ่งไม่ได้อยู่ในในในระบบของเราเนี่ยก็จะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับแต่ซาลอน B จะเห็นข้อมูลเลยผมทำสีอะไรไปใช้ค่าสีเท่าไหร่ผมไม่ชอบสระผมเกาหัวแรงๆเกาศีรษะแรงๆเลยครับประมาณนั้น วันนี้เราจะมาสาธิตให้เห็นประโยชน์ของการใช้ตัวแพลตฟอร์มของเราเดี๋ยวเราจะมีนายแบบสองท่านก็คือผมคนหนึ่งแล้วก็จะมีน้องอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเราจะสมมุติว่าน้องกับผมเนี่ยคือคนคนเดียวกันแต่จะใช้ช่างสองคนในการตัดแล้วช่างจะดูนะครับจากฐานข้อมูลเดิมของตัวผมที่เคยอยู่ในระบบไปแล้วแล้วทรงผมจะออกมาเหมือนกัน
ผมอยากทราบว่ารายได้ สองแสนสามหมื่น ต่อปี
ครับ
ในปี หกสี่ การที่ประเมินมูลค่าสักเจ็ดสิบล้านบาทเนี่ยมันมีหลักการอะไรไหม
เรามองว่าเราต้องมี subscriber เพิ่มนะครับสามร้อยหกสิบรายในปีหกหกแล้วในปีหกเจ็ดจะต้องมี user เพิ่มไม่ต่ำกว่าอีกสามร้อยหกสิบรายก็จะรวมเป็นประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบรายในภายในสองปีนะครับตอนนี้เราได้ทำฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งรองรับไว้แล้วคือเราทำเป็นชื่อว่า Shop More ซึ่งอยู่บนแพลตฟอร์มอันนี้เหมือนกันอันนี้จะเป็นเหมือน Marketplace ที่จะรวมเอาผลิตภัณฑ์และอุปกรณ์ของเกี่ยวกับเรื่องความงามทั้งหมดมาอยู่บน
แต่มันก็ยังไม่ตอบคำถามว่า
ครับ
ตัวเลขเจ็ดสิบล้านมาจากไหนอ่ะสามร้อยหกสิบล้านก็สามล้านหกปีถัดไปเจ็ดล้านสอง
ครับ
double ไปเรื่อยๆเลย
โดยกลไกของมันแล้วเนี่ยถ้าเกิดจำนวนของ User แตะในระดับเกือบพันในปีที่สามเนี่ยโดยกลไกของมันแล้วแล้วถ้าเราทำตามแผนธุรกิจของเราตัว User นะจะต้อง double ไปเป็น สองถึงสาม เท่าอ่ะ
คือผมให้คุณสิบเท่าเลยนะ <laughs> ของของรายได้ต่อปีของคุณเนี่ย
ครับครับครับ ครับ
ต่อให้ถ้าคุณคิดบริษัทเจ็ดสิบล้านเนี่ยคุณต้องมีรายได้ประมาณเจ็ดล้านอ่าเจ็ดล้านเนี่ยคุณก็ต้องมีประมาณเจ็ดร้อยสาขาณปัจจุบันนะ
ครับ ครับครับ
สมมติถ้าวันนี้คุณเดินมาหาผมอะแล้วคุณบอกว่าคุณมีอยู่เจ็ดร้อยอ่าอ่าแล้วจ่ายอยู่เท่านี้ผมอาจจะจะให้มูลค่านี้
ครับ
คือผมถามคำถามง่ายๆเลยถ้าผมลงไปเจ็ดล้านเนี่ยผมจะได้เงินคืนไหม
เราก็มอง revenue ไม่ได้มาจาก subscription revenue อย่างเดียวผมมองว่าถ้าเรามีตัวเลข user ตามเป้าหมายเนี่ยเราสามารถนำตัวเลขเนี้ยไปคุยกับ partner ก็เป็นบริษัทผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกความงามแล้วจากการสำรวจนะครับต่อหนึ่งล้านซาลอนเนี่ยถ้าเล็กสุดๆเลยเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายกับผลิตภัณฑ์พวกนี้ผมเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์สิ้นเปลืองกันแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆคือ สองหมื่น บาทไปจนถึงหลักแสน
อันนั้นคือสิ่งที่คุณพยายามจะทำระหว่างทางไงคำถามของผมคือผมจะได้เงินคืนไหมแล้วคิดว่ากี่ปีผมจะได้คืน
ในระยะห้าปีครับ
มันจะได้คืนจากอะไรอะครับ
ก็จากรายได้ที่เราจะได้มาจาก subscription ส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น revenue ตรงนี้กับในเรื่องของ percentage ที่เราจะได้จากการจำหน่ายสินค้าครับ
แทนอีกมุมหนึ่งแล้วกันครับผมเวลาผมไปร้านนะผมก็เอารูปที่ผมตัดนะให้เขาดูนะแล้วเขาก็ก็เสร็จแล้วผมไม่ต้องไปต่อระบบหลังบ้านอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ ถ้าเกิดคุณมีระบบตรงนี้เก็บไว้นะครับแล้วผมเองก็ได้รับการบริการที่ตรงใจ อย่างเช่นช่างจะไม่ได้รู้แค่ทรงผมอย่างเดียวแต่รู้แม้กระทั่งว่าผมเนี่ยชอบอะไรสระผมชอบใช้น้ำเย็นน้ำอุ่นนะครับชอบกีฬาประเภทไหนไม่ชอบช่างที่พูดเยอะผมว่าอันเนี้ยมันเป็นการสร้างสร้างความประทับใจเชิงลึกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ผมกำลังจะบอกในแง่ของนักลงทุนนะในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยเรื่องของการตัดผมเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงนะคุณไม่สามารถจะเปลี่ยนช่างคนอื่นได้ทันทีมันมีอยู่ห้าหัวใจหัวใจแรกคือหัวใจของคนตัด หัวใจเนี่ยมันจะยอมรับในตรงนั้นว่าเฮ้ยไปไปอีกคนหนึ่งตัดไหมหัวใจที่สองคือช่างที่ตัดประจำ หัวใจที่สามคือหัวใจของช่างอีกคนหนึ่งหัวใจที่สี่คือหัวใจของเจ้าของร้าน หัวใจที่ห้าคือหัวใจของเราคุณต้องบริหารหัวใจตั้งห้าดวงอ่ะซึ่งยากมาก
เข้าใจว่าตอนนี้คุณวางตัวเองเป็น startup startup ทั่วไปเนี่ยการที่เขาจะสเกลได้เนี่ยเขาต้องให้คนลองก่อนให้คนลองฟรีก่อนลองจนติดฟรีจนติดสมมติติดปุ๊บอ่ะคุณวันปีนี้ตอนนี้มันมันดูช้ามากเลยไงคุณทำให้เขาลองพอเขาลองปุ๊บเขาชอบ feature ในแอปของคุณเขาติดพอติดปุ๊บคุณค่อยเก็บตังค์เขาไอ้อย่างเงี้ยฟังแล้วมันเออโอเคเฮ้ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสเกลยากตัวเลขไม่จูงใจได้เงินคืนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ผมขอผ่าน
คุณพยายามชูว่าอ่ะเปลี่ยนช่างแต่ว่าผมทรงเดิมใช่ไหมคะแล้วก็ได้ service ที่มันดีขึ้นแน่นอนขึ้นอย่างเช่นว่าเรื่องของการชอบน้ำร้อนหรือน้ำเย็นโอเคมันคงจะดีถ้ามีข้อมูลนั้นแต่ประเด็นก็คือต้องมีคนกรอกซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอจากการใช้แอปพวกนี้เนี่ยอะไรที่ไม่ใช่ภาคบังคับคนมันจะไม่กรอกไง คนนี่ก็คือหมายถึงช่างประจำของเราเนี่ยมันจะไม่กรอกกลายเป็นว่า ลูกค้าที่บอกว่าเอ้ยเห็นป้ายควรจะได้มาตรฐานเดิมสิเดินเข้าไปปรากฏว่าช่างประจำกรอกไม่ครบโดยเฉพาะช่างทำผมที่มันยุ่งคุณมาถึงก็เนี่ยโอ้มาแล้วลูกค้ารอต่อคิวกันอย่างนี้ถูกไหมคะมันก็จะไม่ไม่นั่งเวลากลับมากรอกโดยเฉพาะกรอกเพื่อให้เขาไปที่อื่นหรือกรอกเพื่อไปหาช่างคนอื่นเขาไม่ทำ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอผ่านค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ความต้องการของมนุษย์หรือคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเดือนที่แล้วยังบอกขอน้ำร้อนอยู่เลย แต่ผ่านไปสองเดือนมีคนมาบอกเฮ้ยคุณควรจะใช้น้ำเย็นนะคือของแบบเนี้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งมันคงตายตัวยากที่จะมีระบบหนึ่งคุณลองดูยุคสิบปีที่แล้วช่างทำผมกับเดี๋ยวนี้ร้านทำผมก็ไปคนละเรื่องหมดละ นะวันนี้ก็ขอผ่านก่อนครับ
ในแง่ของธุรกิจเนี่ย มันคิดหน้าเดียวไม่ได้ คิดสองหน้าก็ยังไม่ดีนะต้องคิดทุกๆหน้าอย่างที่เขาเรียกว่า win-win solution อีกอย่างนึง สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดล้านบาทเนี่ยคุณต้องขยายได้เจ็ดร้อยสาขา ผมยังรับไม่ได้เพราะว่าตัวเลขกับสิ่งที่เรากังวลนะก็คงต้องผ่าน
พอคำนวณมาอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าคุณไปได้แต่คุณคงต้องทำยังไงให้มันโตเร็วๆก็วันนี้ผมขอผ่านก่อนนะ ได้ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
มากครับโชค
ครับ
ผม
ดีครับโชค
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
รู้สึกว่าคุ้มค่านะครับคำแนะนำที่ได้รับจากทาง Shark ทุกท่านเนี่ยนะครับ value มันมากกว่า เงินทุนที่ผมขอเจ็ดล้านอีกจะนำ คอมเมนต์ของ Shark ทุกท่านไปปรับใช้เพื่อให้มันเติบโตไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับ